ผมว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของร้านหนังสืออิสระเนี่ย คือการมีองค์ความรู้นับพัน เรียงร้อยอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมที่คัดสรรมาขายเองเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าหลงใหลนะครับ ที่นี่ก็เป็นร้านหนังสือเล็กๆล่ะครับ แต่ถ้านับอายุหนังสือแล้ว รวมๆกันก็คงมากกว่าหมื่นปีได้ ก็มีทั้งหมดเลยครับ วรรณกรรม วิชาการ เรื่องอ่านเล่น แต่ไอ้ที่ขายดีเนี่ยคงจะเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เห็นผมเป็นแมวแบบนี้เนี่ย ผมเปิดร้านมาได้สิบกว่าปีแล้ว ที่ขอนแก่นเนี่ยแหละ และในร้านก็จะมีไอ้ดำกังสดาล ไอ้ส้มสวนกวาง แต่ก็ไม่ค่อยมาให้เห็นหน้านักหรอกครับ พวกมันขี้ร้อนกัน ไอ้แรกเริ่มเดิมทีก็ขายจากของที่ตัวเองสะสมไว้ก่อน หลังๆก็ตระเวนจรหาไปเรื่อย จนหาหนังสือแนวใหม่ๆเข้ามาเยอะ แต่ผมเองก็ไม่ได้เข้าร้านบ่อย เพราะมีลูกมือคอยช่วยอยู่ตนหนึ่ง แต่ก็รับลูกค้าไม่เก่งเท่าผมหรอก อืมมันไม่น่ารักเท่าผมไง
สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อทิดโคตร เป็นพนักงานของที่นี่ ก็ฉันอยู่ในที่นี่มาตั้งแต่เปิดใหม่ๆนั่นแหละ โดยพื้นเพเดิมเนี่ยฉันไม่ใช่คนที่นี่หรอก ฉันเป็นคนสุพรรณ จริงๆไอ้ตัวเนื้องานของฉันเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรหรอก ฉันก็แค่หยิบหนังสือให้คนโน้นคนนี้นั่นแหละ แต่ไอ้ที่ยากเนี่ย พอฉันหยิบปุ๊บ คนก็เดินหนีไปไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้เขาเห็นฉันหรือเปล่า เออ ฉันก็เลยมานั่งองค์นั่งอ่านนั่งจัดหนังสืออะไรให้มันเรียบร้อยเท่านั้นเอง คงไม่ไปยื่นขายหรอก เดี๋ยวลูกค้าหายหมด โอ้โห ถ้าให้ฉันเล่าอ่ะ ยาว ฉันหนีน้ำท่วมมา เมื่อก่อนฉันอยู่กรุงเทพ ฉันหนีมาที่ขอนแก่นนี่แหละ สรุปตายจริง แม่ ใครๆก็บอก ให้ไปที่ชอบที่ชอบ ไอ้ฉันก็ชอบอ่านหนังสือ ฉันก็เลยชอบที่นี่ ฉันก็เลยอยู่ที่นี่นี่แหละ ก็จริงๆภาพรวมของร้านที่นี่นะ มันก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันเป็นหนังสือมือสองทั้งนั้นเลย แต่จริงๆไอ้ความเป็นหนังสือมือสองเนี่ยที่ร้านนี้พิเศษก็คือมันมีความหายากอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ตัวอย่างหนึ่งมา เรื่องนี้เรื่องนี้ ความพยาบาทโดยแม่วัน ความพิเศษของมันก็คือเป็นนวนิยาย เรื่องแรกของไทยที่มีการแปลมาจากฝรั่งก็คือมารีคอเลลี เรื่องราวมันก็เป็นความการแก้แค้นอะไรของผู้ผัวเมียนี่แหละ แต่มันก็จะมีความเป็นวิกตอเรียน แต่ความแปล ที่แปลกของเล่มนี้ก็คือ มันไม่ได้แปลตรงตัว มันแปล setting บาง setting มันก็จะเป็นไทย มันจะมีความพิเศษประมาณนี้ คำบางคำมันก็จะ หมายถึงประเทศไทยเลย แบบเหมือนเปลี่ยนจากประเทศหนึ่งมาเป็นประเทศไทยอะไรประมาณนี้ครับผม
ร้านเราก็เป็นร้านเล็กๆแหละครับ แต่บางคนเข้ามาก็หลงในกองหนังสือได้เป็นวัน ปกติร้านก็จะเปิดประมาณเที่ยงถึงทุ่มสองทุ่มแหละครับ จริงๆก็สามารถโทรมาเช็คก่อนได้ ก็อย่างว่าร้านหนังสืออิสระเนี่ย มันทำให้เรามีอิสระในการเลือกทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ถ้าผ่านมาแล้วผ่านไป ก็ลองแวะอุดหนุนกันได้นะครับ